มาดูฝีไม้ลายมือของช่างนิดขึ้นเทรลเลอร์หน่อย สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ นี่คันนี้ครับหมดภาระแล้วหมดภารกิจแล้วจะย้ายเข้าบ้านครับ แกไม่เคยขับแมคโครสักครั้งนะ แกมาจับขับเลยยอมรับแกเหมือนกันแหละ อยู่ๆแกก็อยากขับก็ขับเลยนะเหมือนแกฝันมาแล้วก็ลุกมาขับเลยนะ โอ้ กล้าขึ้นเทรลเลอร์เองด้วยนะไม่ธรรมดา ช่างนิด ช่างมอไซค์ครับ ผันตัวมาเป็นโชเฟอร์ขับแมคโครแล้ว ถอยเทรลเลอร์มาแล้วครับ เทรลเลอร์เขาก็ คุณปูเลยแหละ คุณเทรลเลอร์นี่ อายุอานามน่าจะ40-50 ปีแล้วนี่คันนี้50-60 ปีแล้วมั้งนี่คันนี้ แต่เสียงยังเจ๋วอยู่เลย ไม่มีควันเลยนะ วางเครื่องใหม่มาหรือเปล่าคันนี้น่าจะมีการหมกแหละดูไป หาดูได้ยากครับเทรลเลอร์รุ่นนี้ <laughs> แกคอเคล็ดนะแกหันไม่ค่อยได้นะหันทั้งตัวเลยนี่ <laughs> เคยดูการขึ้นเทรลเลอร์ของแกครับ แกพูดบอกว่า ตอนแรกๆอ่ะชั่วโมงหนึ่งนะขึ้นเทรลเลอร์ ไปทำงานครึ่งชั่วโมงครับแต่ขึ้นเทรลเลอร์ในชั่วโมงหนึ่งเลย <laughs> ก็ดูคราวนี้จะได้ กี่นาที ถือว่าเก่งครับ ช่างซ่อมมอไซค์ <laughs> โมเฮ้ยรถโฮโลกิโมบานเลย ดูคอยดูฝีไม้ลายมือของช่างนิดขึ้นเทรลเลอร์กันหน่อย อยู่กับ MXS MXS โอ้ MXR เถอะไม่ใช่ MXX โอ้ MXR 35 โอ้ โอเค แค่เดินก็รู้สึกว่าจะเสียวซะแล้วเนี่ยนะ โอ้ยมีแรงขึ้นไหมช่างนิดนี่ ไป คาเกียร์เตอ คาเกียร์เตอ
ได้ก็มุได้เลิกเงี้ยได้
เอาจะขึ้นท่าไหนนี่ โอ้รถไถมาดันง่ายกว่ามั้งช่างนิดโอ้ รุ่นเล็กไม่มีแคเรียนะ มีแป้น เหล็กเลยนั่นน่ะ โอ้เขาทำมาแปลกครับ โอ้ยกว่าจะหมุนตัวได้ครับ ท่านผู้ชมนี่ลุ้นหน้าดูเลยครับ <laughs>
เนี่ยต้องไปเนิ่นปั้นเสีย
อ่ะ นี่ เนี่ย ไม่ธรรมดาครับ นี่ดึงตัวเข้าเลย อึดอึด เดินเลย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  ดูตาลุ้นอยู่นะ <laughs> ดูตาครับตากัดฟันช่วย <laughs> โอ้ โอ้ตานี่ โอ้ <laughs> ตาลุ้นตาลุ้น โอ้ตาแกลุ้นใหญ่เลย โอ้ถือว่าขึ้นได้ไวอยู่ เอา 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 เอาลื่นครับมีลื่นโอ้โอ้ได้แล้วได้แล้ว ไม่หันมากดนะขึ้นอย่างเดียวเลยโอ้แน่นอนแท้ เอา อย่า แน่นอนแน่นอน ระวังหัวรถเนื้อเอาไว้ด้วยเนื้อหัวรถนะ <laughs> โอ้ตายกมือให้เลย ตายกนิ้วให้เลยนะตาเนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็สวัสดีครับ